อุ้ย อุ้ยมาแล้ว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 
ช่วงที่รอปลานึ่งนะคะ ปันก็เข้ามาเด็ดพริกที่ไร่ก่อน นี่ปันปลูกอ้อยไว้ด้วยนะ อันนี้ชื่อแรก ตัวนี้ชื่อเหลืองกระซ้อ สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปันไปตกปลามา แต่ว่าฝนตกถ่ายไว้ไม่ได้นะคะ แต่ปันได้ตัวใหญ่ไงปันอยากจะโชว์ นี่เลย วันนี้ปันจะมาทำกับข้าวโชว์นะคะ ตัวนี้ปันชั่งมาแล้วนะคะ ได้2 โลเป๊ะๆเลยค่ะ
ตัวที่เหลือ
ที่เหลือไม่ได้ชั่งไม่ชั่งแล้วตัวเล็ก
อ๋อ
นี่แล้วก็ปลาตะเพียนขาว ก็ได้แค่นี้นะคะ
บอกหน่อยว่าได้กี่ตัวปลานิลน่ะ
ปลานิลได้แค่3 ตัวแล้วปันก็ถ่ายไว้ได้แค่ตัวเดียว นอกนั้นตอนที่ปันได้อะฝนตกพอดีนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย ตัดแล้วนะ อุ้ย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 มาแล้ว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  เป็นไงเป็นไงตัวแรกมาแล้วครับผม
โอ้ยดีใจมากเลยเรามาขึ้นวัน
มาตั้งแต่เช้า
โอ้ย
รอมาครึ่งวัน <laughs> รองเท้าลอยน้ำ โอ้ยสายสวยสายสวย
ดู
เดี๋ยวเพื่อมันมาเป็นคู่
โอเค
เพื่อมาเป็นคู่
โอเคโอเค
ต้องรีบแล้ว
หลังจากที่รอมาครึ่งวันตัวแรกก็เข้าแล้วนะคะ โหรอนานมาก
อุ้ย กลัวระวังหลุดดีๆหน่อย
นี่ โอ้ยสู้จัด
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่
ตัวแรกเลย เกือบจะกลับบ้านอยู่แล้วเมื่อกี้นี้
จะหนีกลับบ้านแล้ว
เห็นบ่นว่าจะหนีกลับบ้านแล้ว ดีปลาเข้ามาพอดีเลย
เครียดเหรอ นี่ตัวใหญ่โอ้โห ใหญ่มาก
ติดใจ
ไม่เคยได้ไง
โอ้ไม่บอกเลยว่าตะก้องตกได้ตัวหนึ่งนะรู้เปล่า
อ๋อ นี่ตัวนี้ของตากล้องตัวที่2แล้วปันก็มาได้ตัวที่3อันนี้คือตัวแรกที่ปันได้ น้อง
ตายแล้ว
เน่าไปแล้ว เราทำปลากันดีกว่า
โอเคเราทำปลากันเมนูวันนี้จะทำปลาทำเมนูอะไร
เมนูอะไรไม่รู้ที่มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
โอเคเดี๋ยวว่ากันอีกที ทำปลาก่อนเนาะ
ปันนึกได้แล้วว่าปันจะทำเมนูอะไรนั่นก็คือปลานีนึ่งมะนาวนะคะเนื่องจากว่าข้างบ้านนี้มีมะนาวต้นหนึ่งลูกมันเยอะมากไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินก็เลยจัดเมนูนี้เลยค่ะแซ่บๆทำเสร็จแล้ว
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่แต่ไม่รู้จะจับยังไง
จับลำบากแล้วตัวใหญ่จริง
ใช่ นี่ปลา2 โลของปันไปเอามานึ่งแล้วนะคะส่วนหัวปันก็ตักไปต้มยำไปแล้วเรียบร้อยส่วนตัวเราก็เอามากินเนื่องจากว่ามันใหญ่เกินที่จะใส่ในหม้อไม่ได้
มันใหญ่เกินหม้อนึง
ใช่
ได้แค่ใส่แค่ตัว
ได้แค่ใส่ตัวใช่
หัวใส่ไม่ได้
เดี๋ยวปันจะพาไปเก็บมะนาวข้างบ้านค่ะไป ฝนก็ยังไม่หยุดตกสักที
โอ้ ฝนยังไม่หยุดตกเลย
นี่ลูกเยอะมากมาเก็บบนต้นก่อนนะจริงบนบ้านก็มีมันร่วงไงกินไม่ทันเลยอ่ะไม่รู้จะทำอะไรกินดี อันนี้ยังอันนี้สุกแล้ว
นี่มันเรื่องเลย
นี่ ว้า ไปที่เหลือเราไปหาพริกสด ช่วงที่รอปลานึ่งนะคะปันก็เข้ามาเด็กพริกที่ไร่ก่อน นี่ปันปลูกอ้อยไว้ด้วยนะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเข้ามาเก็บที่ไร่พร้อมกันมาให้เข้าน้องๆน้องๆก็ไม่ตามมาเพราะว่ามันเห็นเข้าแล้วมันก็นั่งเฝ้า นี่พริกนี่ เขาเรียกพริกหอม หอมจริงๆ
ทางนี้
<laughs> หิว หิวละ คุณแม่หิวแล้วค่ะครับ <laughs> อาแดงครับ หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยหนูง่วงนอนเหรอ หิวแล้วเหรอคะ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  อันนี้ชื่อแรก ตัวนี้ชื่อเหลืองกับส้มน้องส้มขาส้มลูกหิวแล้วเหรอลูก อาตุนครับ ตัวนี้ชื่อตุนน้องเป็นผู้ชาย คนหิวมากเลยนะคะ อาแดงกินข้าว อาตูน อาส้มส้มไปกินข้าวลูก ไปกินข้าวอ้วน อ้วน อ้วนไปกินข้าวสิ
อ้าวหมู
เหลืองไปกินข้าว
กินข้าว
น้องกินข้าว กินข้าวจั๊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 วนึกว่าหมูกินข้าว ไปค่ะกลับไป ทำปลาต่อ นี่น้องกินข้าวแล้ว เอามา
ความลงไปงี้
ปลาน่าจะสุกแล้วนะเวลาผ่านมานานแล้วเดี๋ยวปันจะเอาปลาขึ้นแล้วปิดฝาแล้วเอาปลาขึ้นดูดิน่ากิน
อุ้ย ดูเนื้อดิ
โอ้โหยั่วๆจ้าเดี๋ยว
ว้าว
เอาปลาขึ้นแล้ว เป็นยังไงคะปันนึ่งมะนาวฝีมือปันปันน่ากินใช่ไหมล่ะคะขนาดปันยังเป็นคนทำอะปันยังหิวเลยอะได้กลิ่นมะนาวหอมๆกับพริกสดกลิ่นหอมมากแต่ว่าตอนเนี้ย ปันคิดว่าอร่อยนะเดี๋ยวปันจะเอาไปให้พ่อชิมถ้าพ่อบอกว่าไม่อร่อยนี่แปลว่าพ่อโกหก
ไป
ปันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแถมเมนูปลาที่พ่อเขาทำอันนี้เมนูปลานะปลากาย
ปลากาย
ใช่ทอดมันอร่อยเหนียวนุ่ม
ส่วนอันนี้เมนูของมันปัน
อันนี้เมนูปันๆเอามาให้พ่อชิม
นี่ชิมแต่น้ำก่อนนะยังไม่ชิมปลา ต้องชิมรวมกับปลาด้วย
นะ
เป็นไงพ่อ
อร่อยครับแต่ว่ารสชาติ คือมันต้อง
เค็ม
เพิ่มอีกนิดหนึ่งคือให้เข้มกว่านิดนิดหนึ่งสำหรับคนที่ชอบรสจัดนะครับ แต่ถ้ารสคนที่ชอบรสอ่อนๆก็ พอดีอ่ะอร่อยอ่ะ
อ่อน อ่อนเพราะว่ามันมีน้ำของปลาออกมาเต็มเลยเต็มจานแล้วเนี่ย
อืม
ปันปันไม่ได้แร่น้ำออก
<laughs> โอเค เดี๋ยวปันต้องขอตัวกินข้าวก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปันปันด้วยนะคะ แล้วฝากเพจชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติให้ปันปันด้วยนะคะบ๊ายบาย อร่อยอ่ะ
โอ้กินคนเดียวเลย
แต่ก็ไม่อยากกิน
โอ้อุตส่าห์ช่วยพาไปเก็บพริก
เอาแต่ก็อยากชิม
เดี๋ยวลองชิม ที่มือเจ้าแม่ปนินหน่อย นานๆจะทำกับข้าวทีตกแต่ปลาอย่างเดียว ใช้ได้ แต่มันก็อ่อนอย่างว่าแหละเพราะว่า มัน
น้ำของปลามันออกมาเยอะเกิน
ใช่มันน้ำของปลาอยู่
ตอนแรกบันทีมันก็ว่าหมดแล้วนะ อร่อยอ่ะ ถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่เพิ่ม
มันกินแล้วเราหิว